ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี เฮียหมีที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ทุกคนนะจ๊ะทุกคนนะเออผมเอาเฮียหมีที่รักทุกคนนะโอ้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไม่มาจัดชัดในเกม Caishen wins ในช่วงหลัง Lucky Time นะ โอ้โหไอ้เฮียรอบที่แล้วมันดูดอะรอบที่แล้ว โอ้โห มันเข้าไม่ดีสักเท่าไหร่ทุกคนนะมาจัดรอบนี้ผู้พันก๊อฟแจ้งเกมก็มาใช่ไหม นี่อาแปะ Caishen wins ในนั้นในกลุ่มก็จะบอกถึงเทคนิคการเล่นวิธีการเล่นชั่วโมงเกมที่มันจะโบ๊ะบะโบ๊ะชะโบ๊ะเชะแต่ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เข้ากลุ่มแบบนี้ปักหมุดใต้คอมเมนต์กันเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจนะ ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็เล่นตามนะมามาจัดกันต่อเพื่อเกม Caishen wins ใช่ไหมเรายังไม่ได้ทำกิจกรรมแจกเลยเออ รอบที่แล้วเราไม่โบ๊ะบะสักเท่าไหร่เราเลยไม่ได้แจกนะรอบนี้ถ้าโบ๊ะบะเราแจกทันทีไป เราพูดพร่ำทำเพลงเพื่อน go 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 ฮัลโหลโมโตฮัลโหลโมโตฮัลโหลโมโตไปกับทุนแปดพันนิดนิดทุกคนนะที่ไม่ต้องพูดเยอะกูจัด bet ห้า พันไปเลย ให้รู้แล้วรู้รอดหมดแล้วหมดเลยใช่ไหม จะได้แจกแจกสักทีอ่ะ โอเคไหลดีงานไหลดีอยู่เพื่อน มา โอเคขอสักสิบสี่หมุนได้ไหม สิบสี่หมุนแล้วกันนะ โอเคถือว่าไหลดีขอบนอีกสักทีดีกว่าไหมไป โอ้โหเพื่อนมันต้องอย่างนั้นดิมันต้องอย่างนั้นดิเออ มาฮะ โอ้โหเอ้ยอย่างเงียบดิ bet ห้าพันเลยนะ โอ้โหลูกเจมาขอลูกเคทั้งสองเพื่อนลูกคิวได้อยู่ ต่อเนื่องลูกเคไป ต่อไม้ไม่มายังตามทุนกันอยู่เลยเพื่อนลูกเจได้อยู่เพื่อนเลิฟของามงาม อือหือ โอ้ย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 ฉาบ ฉาบมาดี โอ้โห ยังตามทุนกันอยู่เลยอ่ะได้อยู่ดอกนี้ฮะโบ๊ะบะไหม โอ้โหลูกเคได้อยู่ โอ้โหประทัดต่อเนื่องมาเลยลูกเอโอ้โหไม่เปลี่ยนเป็นเอวะ โอ้โหดอกนี้ว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไงสองพันหกร้อยหกสิบไปก่อนแล้วกันนะ โอ้โหบวกมานิดหน่อยแล้วนะบวกมานิดหน่อยอุ้ยฉาบ โอ้โหดอกสุดท้ายว่าไงของงามๆลูกเจโอ้โห ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบโอ้โหบวกมานิดหน่อยแล้วกันโอเคขอลด bet ก่อนนะจัดที่ bet สี่สิบกันต่อก่อนนะ bet เช็คไลน์ก่อนเพื่อน โอ้โหทำไมมันไม่เข้าเหมือนเมื่อกี้อ่ะ ประทัดมาขนาดนี้ตอนเข้าฟรีสปินไม่จ่ายแบบนี้บ้างอ่ะ ไป scatter ห้าตัวเพื่อน โอ้โหดอกนี้ว่าแล้วโอ้โหหมุนมาแบบนี้ หมุนมาแบบนี้ก็เกลือไปเลยเพื่อนโบ๊ะ ไปฮะ โอเคได้อยู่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 เพื่อนไปสักทีแล้วกัน โอ้โหงานยังไหลดีเลยงานยังไหลดีเลยใช่ไหมไปต่อ ขอข้างบนสักทีไหมข้างบนสักทีเพื่อน โอ้โหข้างล่างคูณสิบหกต่อเลยปะ คูณสิบหกต่อเลยปะ โอเคเพื่อน love ไปคูณสิบแปดเลยปะไปคูณสิบแปดเลยไหม โอ้โหไปคูณยี่สิบเลยไหมไปคูณยี่สิบเลยไหมเพื่อน โอเคงานไหลงานไหลไปสิบคูณยี่สิบแล้วกันนะมา มาเพื่อนมันต้องโบ๊ะบ้าหน่อยดิ โอ้โหยังเงียบอยู่เลยลูกสิบได้อยู่ที่หกนี้นะ ก็ถือว่ายังเบานะ สี่ร้อยแปดสิบเองอ่ะ โอ้โหไหนอย่างเงียบอย่างเงียบ โอ้โหไอ้เหี้ยเงียบว่ะ เงียบว่ะเพื่อน โอ้โหได้อยู่ ฉาบไหมโอ้โหฉาบไม่มา โอ้โหเบามากเบากริบเลยเพื่อน ห้าร้อยหกสิบโอ้โหขนาดคูณยี่สิบนะ จัดเป็นร้อยเหมือนเดิมไปขอแค่สองหมุนแล้วกันนะแปดคูณสิบสองแล้วกันนะ ให้มันเข้าก่อนดีกว่านะ โอเคถือว่ายังไหลให้เราอยู่ ไป โอเคเขาแปดคูณสิบสองแล้วกันนะเออมาฮะ อุ้ยได้อยู่เพื่อนลูกเค โอ้ โอ้ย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 แปะฟรับโอ้โหดอกนี้ แปะฟรับดอกนี้แต่ไม่ไม่มีหน้าใหญ่ ไม่มีตัวใจนะ โบ๊ะหกพัน หกพันสามสิบไปก่อนแล้วกันเอ้ยหกพันสามร้อยไปก่อนแล้วกันเพื่อน โอ้โห เอาเรื่องเลยนะเอาเรื่องเลยนะได้อยู่ดอกนี้ว่าไง มา รอบนี้ได้ลุ้นแล้วนะรอบนี้ได้ลุ้นแล้วนะเปลี่ยนเป็นไอชาบ โอ้โหลูกเจได้อยู่เพื่อนขอสองแดงช่องสองไหมมาหาสองแดงช่องสองมาลูกเอช่องสาม ขอฉาบช่องสองเพื่อน ลูกเอช่องสามมาขอฉาบช่องสองมันต้องอย่างนั้นดิประทัดช่องหนึ่งประทัดมาด้วยเออ สิบช่อง สองโอ้โห ว่ายังไงเจ็ดพันสองร้อยหกสิบไปก่อนแล้วกันนะเออ อ่าอย่างสุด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 เพื่อน love อย่างสุดอีกแล้วโบะให้ดอกนี้โบะให้ดอกนี้ว่ายังไงโอ้ยทำกิจกรรมแจกกันเลยดีกว่าเพื่อน เราแจกกันเลยดีกว่าเพื่อนโอ้โหอย่างสุดสามร้อยบาทห้ารางวัลกันเลยสามร้อยบาทห้ารางวัลกันเลยโอ้โห อ่ากติกา กด subscribe ให้เฮียหมีกดคอมเมนต์มาเลยนะ โอ้โหอย่างสุดอีกแล้ววันนี้ โบะโอ้โหสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นึกว่าจะไม่มามันมาจนได้นึกว่าจะไม่มามันมาจนได้โอเค เอาเป็นว่าเราทำกิจกรรมแจกดีกว่านะวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมเราจะประกาศผู้โชคดีในวันศุกร์นี้แล้วกันนะ โอ้โหฝากติดตามกันด้วยนะจ้าทุกคนนะโอ้โหอย่างสุดสามร้อยบาทห้ารางวัลใช่ไหมสามร้อยบาทห้ารางวัล โอ้โหอย่างสุด อย่างสุดอีกแล้วอย่างสุด โอเคน้ำตามกติกานะฮะสับ subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์มาให้เฮียหมีด้วยนะอยากให้เฮียหมีเกมไหนแจ้งค่ายไหนแจ้งกันมาได้เลยนะโอเคพอบ๊ายบายเลิกฝากกิจกรรมด้วยนะบายจุ๊บ